เอาใหม่นะทุกคนนะนี่พี่จะทำให้เขาเป็นเหมือนดูเหมือนหลับตานะครับทุกคนครับ เหมือนไหม เหมือนหลับตาอยู่ไหม อันนี้จะดูให้ดูเหมือนหลับตาอยู่นะครับแต่ว่าโมเดลตรงเนี้ยเราจะทำเฉพาะส่วนปากขึ้นมาทุกคนเพราะฉะนั้น ปากข้างบนจะต้องมีครับทุกคนครับปากข้างบนจะต้องมีอยู่ เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ใส่สีแดงเข้มลงไปเหมือนเดิมนะครับ จึ๊บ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 แบบนี้นะครับทุกคนครับ ปากข้างบนจะต้องมีอยู่ แล้วที่ เราต้องทำ เพิ่มขึ้นมาคือปากส่วนล่างครับทุกคนครับก็คือส่วนเนี้ย ที่คางอยู่ตรงนี้ครับให้มันงับขึ้นลงขึ้นลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเฉยๆครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น ก็จะไม่มี ส่วนอื่นมาเกี่ยวข้องนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะ การลบครับทุกคนครับ เอาเฉพาะปากอย่างเดียวนะทุกคนนะเพราะว่าเราต้องทำให้การ ต้องการให้ปากมันขยับได้นั่นเองครับทุกคนครับ แล้วก็ลบครับทุกคนครับ ลบหมดเลยนะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แล้วนะครับ ล่างก็เหมือนกันนะครับ นะครับ รอบมาให้หมดนะทุกคนนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาปากตัวเนี้ยไปใส่ที่หน้าตรงนั้นครับทุกคนครับก็จะทำให้ปากเขาขยับได้ขยับได้นะทุกคนนะ โดยที่เหมือนกับว่ากำลังหลับตาอยู่ครับ เสร็จแล้วพอลืมตาขึ้นมาครับอันนี้ก็จะให้เป็นเปลี่ยนเป็นแบบเป็นหน้าที่แบบลืมตาแบบ เบิกตาโพลงแล้วนะทุกคนนะเบิกตาโพลงขึ้นมาครับทุกคนครับ ก็จะสแกนหาแล้วนะนี่เป็นลูกตาที่สแกนหานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นตาเรืองแสงนะครับเราจะทำเป็นประมาณแบบนี้นะครับทุกคนครับ หวังว่าตรงปากตรงตาเรืองแสงนี่คงไม่ต้องอ้างับอ้างับไหม ต้องอ้างับอ้างับหน่อยหรือเปล่าถ้าต้องอ้างับอ้างับนี่เราจะลบตรงนี้ออกนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเอาปากมาใส่นะทุกคนนะเพื่อให้มันอ้างับอ้างับก็ได้นะครับ อ่ะ เอาแบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะมันจะได้ดูน่ากลัวเพิ่มดีกรีความน่ากลัวขึ้นเหรอ นี่เพิ่มดีกรีความน่ากลัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราลบหัวเดิมทิ้งนะครับทุกคนครับเราไม่เอาหัวเดิมแล้วนะ มันจะขยับไม่ได้ครับมันไม่สามารถทำให้ keyframe แบบ go and hide ได้ทุกคนนะเพราะฉะนั้น เราจะเอาไอ้นี่ทิ้งนะครับทุกคนครับ กด make นะครับ head 0นะทุกคนนะ head 0นะครับ แล้วก็เอา head 1ก่อนครับทุกคนครับ ไปที่ head 1ก่อน แล้วนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็น head 2นะครับทุกคนครับ เรามี head ครบแล้วนะทุกคนนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปากครับ เราก็จะใส่ลงไปว่า เมาส์นะทุกคนนะ ยาวเหลือเกินนะครับทุกคนครับปึ๊บก็ให้นะทุกคนนะ มีแค่นิดเดียวนะครับ เรากลับมาที่ตัวตุ๊กตาเราใหม่นะครับทุกคนครับ เรามาเปลี่ยนหัวตรงนี้นะทุกคนนะ เปลี่ยนหัวตรงนี้นะครับ หัวสองนี่ไม่เอาละ เพราะว่าเราไม่สามารถสั่งให้มันซ่อน ตอนที่อยู่ในอนิเมะได้นะครับทุกคนครับ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ modify model นะทุกคนนะ เป็นหัวศูนย์นะครับทุกคนครับ หัวศูนย์จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหม เหมือนกับ หลับตาอยู่นะครับ เหมือนกับหลับตาอยู่นะ ไม่เข้มพอนะครับ สีเข้มพอ แต่ก็พอใช้ได้นะ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ มันดูไม่เหมือนหลับตานะครับ ทุกคนครับ เอาแก้ใหม่ครับ ทุกคนครับ แก้ head ศูนย์ใหม่ครับ เอาใหม่ manage head ศูนย์นะครับ head ศูนย์ ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้ง ตรงเนี้ยต้องเป็นสีเข้มๆทุกคน เพื่อให้มันดูกับว่าน้องกำลังหลับตาอยู่นะ เพราะฉะนั้น เราจะมาตรงที่ เอาเลยครับทุกคนครับ แบบนี้ครับทุกคนครับ แบบนี้เลยครับทุกคนครับ แล้วก็เอาทิ้งเลยนะทุกคนนะ H0 นะครับจึ๊บเขาให้นะทุกคนนะ อ่ะเปลี่ยนใหม่ครับทุกคนครับ เปลี่ยนใหม่ ลดขนาดลงนิดนึงสิ Head นะครับ เปลี่ยนโมเดลใหม่นะทุกคนนะ เป็น Head 0นะครับ ตัวนี้นะครับ จึ๊บเขาให้นะครับ กด confirm นะครับ อ่ะ ก็จะมีขีดใต้ตาแบบนี้นิดนึงครับทุกคนครับ ก็จะดูแบบ ดูแล้วก็จะคล้ายๆกับว่าน้องหลับตาอยู่นะ ให้มันดูแบบน้องหลับตาอยู่นิดนึงครับ เสร็จแล้วนะทุกคนนะ ปากครับทุกคนครับ ตัวเนี้ยต้องใส่ปากเข้าไปทุกคน เรื่องของเรื่องอ่ะ นี่ครับใส่ปากเข้าไปแบบนี้นะ MOUNT นะครับ เมาส์นะครับทุกคนครับ แต่ว่าตำแหน่งนะทุกคนนะ Bone Parameter Model Parameter ขยับหน่อยครับทุกคนครับไอไม่ใช่ Y ครับทุกคนครับ จับออกมาด้านหน้านะครับ Z ไหมไม่ใช่นะครับ X ไหม โอเคนี่ครับแล้วเราก็ซูมเข้าไปทุกคนซูมเข้าไปนิดนึงแต่ว่าโอ้โหเข้าไปก็ไม่เห็นปากอีก เราจะต้องเอาใส่ลงไปให้พอดีนะครับทุกคนครับ แบบนี้นะครับ ดึงลงมานะครับ ประมาณนี้ครับ0แสดงว่าอยู่นะครับ y นี่อาจจะอยู่5นะครับ แล้ว x นะครับ x ต้องลดลงไปครับ นี่ครับทุกคนครับ เห็นไหม ปากก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคนนะY ลบ25นะครับ x 5เหมือนกัน จะประกบกันพอดีครับอยู่ที่ลบ25ลบ25นะทุกคนนะ ย่อลงมานิดนึงครับเนี่ยเราจะเห็นว่าปากเขาจะประกบเป็นปากพอดีนะทุกคนนะ ทุกคนจะเห็นว่าพี่ทำอย่างนี้ทำไมนะครับนี่ครับพออยู่ในแอนิเมชันทุกคนพี่ก็จะเพิ่ม keyframe เข้าไปครับตรงปากนี่แหละ โดยการเพิ่ม keyframe ลงไปตรงนี้นะครับทุกคนครับแล้วพอไปถึง5นะครับพี่ก็จะลด y ลงครับให้มันอ้าปากขึ้นครับทุกคนครับ แบบนี้นะทุกคนนะ พี่ก็อ้าเกิน เท่านี้ก็พอลืมใส่สีแดงเข้าไปข้างในนะทุกคนนะ เอาอย่างนี้ก็ได้ทุกคนอย่างนี้ก็ได้น่าจะพอไหวละ-5พอนะครับทุกคนครับพอ10ก็ กลับมา0นะครับ แบบนี้ครับทุกคนครับแล้ว keyframe ก็ใส่ลงไปแค่10พอนะครับ ลองดูนะทุกคนนะแบบ จึ๊บ ได้ไหมได้ไหม จึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะเหมือนน้องกำลังพูดอยู่ครับเหมือนนับอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนสวยละเท่ากับว่าเราได้บล็อกแรกมาแล้วครับเราสร้างออกมาเลยทุกคนบล็อกดอน1ครับกลายเป็นบล็อกดอ2แล้วทุกคนนะ เอดออกมานะครับนี่แล้วเราก็จะได้น้องที่ยืนนับอยู่ครับแบบนี้ครับ เห็นไหม เหมือนกำลังยืนนับอยู่ครับใช้ได้เลยทุกคน เหมือนกำลังยืนนับอยู่ใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วทุกคนไอ้ตรงปากเรืองแสงครับ เดี๋ยวพอเราเอาปากมาประกบข้างในนี่ให้เรืองแสงไปด้วยเลยครับทุกคนครับ แบบนี้ทุกคน ให้ปากแม่งเรืองแสงไปเลยครับ ให้มาดูโหดโหดจัดประหลัดบอกไปเลยทุกคน แบบนี้ครับ อันนี้ก็ใส่สีเนื้อลงไปครับ เข้มๆใส่ลงไปเลยก็ได้ แบบนี้นะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้น หัวครับทุกคนครับ หัวสุดท้ายเอาออกครับ หัวสองนะทุกคนนะ หัวสองนะครับ หัวสองที่เป็นบล็อกเรืองแสงนะทุกคนนะ แล้วก็ create มาใหม่นะครับ อันนี้เป็นโมเดล อันแรกคือโมเดลตอนยืนนับนะทุกคนนะ ตอนยืนนับ อันนี้ก็คือโมเดลยืนนับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลตอนที่หันหัวกลับมานะทุกคนนะ หันหัวกลับมานะครับ ก็ใส่ลงไปนะทุกคนนะ เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ย่อนิดนึง จะได้เห็นชัดๆ เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ โมเดลนะครับ modify unit นะ เป็นหัวหนึ่งนะครับ อันนี้หัวศูนย์นะครับ อันนี้หัวหนึ่งนะครับ โอเค กด confirm ก่อนนะทุกคนนะ มาดูที่ animation ครับ 20 ครับ ปื๊บ ปื๊ด นี่หันหัวกลับมาด้านหลังครับทุกคนครับ ปื๊ด ปื๊ด จริงหันแค่หัวไม่โอเคไหม เพราะว่าน้องควรจะหันไปพร้อมทั้งตัวเลย หันแค่หัวไป แล้วถ้าเจอ ก็หันตัวไปอีกทีนึงเงี้ยเหรอ ลองดูหน่อยนะทุกคนนะ ลองดูหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำให้เขาทั้งหันหัวและหันตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ พี่จะย้าย keyframe ตรงนี้นะทุกคนนะ ย้าย keyframe ตรงนี้นะครับ เอามาไว้ข้างหน้า เอามาไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ เพื่อให้มันหันหัวเร็วขึ้นครับ 20 keyframe เนี่ย ให้มันแบบ หันครบอ่ะ ให้มันหันครบนะครับ หันทั้งหัวทั้งตัวนะครับ ทุกคนครับ หรือว่าแค่หันหัวก็พอ เอาหันหัวอย่างเดียวก็พอละทุกคน เนี่ย ปรับเข้าเท่านี้แหละทุกคน โมเดลตัวนี้ใช้ได้ละ ถือว่าโมเดลตัวนี้ใช้ได้ละ สร้างออกมาเลยครับ บล็อกดอ2บล็อกดอ3นะทุกคนนะ 30 เฟรมนะครับทุกคนครับ ก็จะเป็นโมเดลที่ใช้สำหรับหันหัวนะทุกคนนะ เฮ้ย แต่ว่าต้องไม่ repeat ครับทุกคนครับ เนี่ยพลาดละ พลาดละ ลบตรงนี้ออกก่อนนะทุกคนนะ นี่นะครับ พี่พลาดตรงไหนก็คือตรงนี้นะทุกคนนะ เวลาเราทำแอนิเมชันครับ มันหมุนไปอย่างเงี้ย พอมันสุดครับ มันจะหมุนอีกครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้มันหมุน หมุนครั้งเดียวนะทุกคนนะ หันไปแล้ว หันไปเลยครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาตรง เครื่องหมายตรงนี้ออกครับ พอมันมาสุดแล้วมันก็จะสุดเลยครับทุกคนครับ แล้วก็จะหันอยู่แค่นั้นครับ แบบนี้นั่นเองครับทุกคนครับ ยุบเข้าให้นะทุกคนนะ แล้วก็วางลงไปครับ แต่ว่า เวลาใช้งานจริงมันก็หมุนไปเรื่อยๆอยู่ดีเนาะช่างมันทุกคนอันนี้คือเป็นหมุนหันหน้าแล้วกันเรียกว่าเป็นหมุนหันหน้าแล้วกันครับต่อไปครับโหลดเข้าไปครับทุกคนครับ แล้วก็ต้องมีหมุนหันกลับด้วยนะทุกคนนะโหลดดอ3เข้าไปครับทุกคนครับ แล้วเราก็มาแก้ไข keyframe นะทุกคนนะ ส่วนหัวนะครับให้มันหมุนกลับมาตรงนี้ครับทุกคนครับอันนี้เราก็จะจำค่าไว้ว่าเป็น0คนนะเพราะฉะนั้นเฟรม20ครับอันนี้จะเป็นลบ180ลบ180ลบ180นะทุกคนนะเพราะฉะนั้น เราจะใส่ตรงนี้ลงไปก่อนครับว่าเป็น0 0นะทุกคนนะ กลับมานะครับ อันนี้ก็0เหมือนกันนะครับ มันน่าจริงๆมันน่าจะแบบย้าย keyframe ได้นะก็นี่ไง copy ได้นี่หว่า เราไม่รู้เว้ยเฮ้ย คนเราพลาดครับช่างมันครับ นี่ก็ลบ180นี่ลบ180แบบนี้นะทุกคนนะ ลบ180แล้วก็ลบ180นะครับแบบนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับมันจะเริ่มต้นจากการที่หัวมันอยู่ด้านนู้นนะทุกคนนะแต่ว่าอันนี้นะครับต้องเอากลับมาด้านนี้ครับเป็น90นะครับ ลองเล่นดูนะครับทุกคนครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะหันหัวกลับมาครับหันไปอีกด้านหนึ่งนะ นี่เราก็จะได้บล็อกมาอีกอันหนึ่งแล้วครับเป็นการบล็อกที่แบบหันหัวกลับไปกลับมานะครับอันนี้เป็นดอ4นะทุกคนนะ ทุบเขาให้นะครับ วางไว้ตรงนี้นะเห็นไหม อันหนึงหันหน้าไปด้านนู้นอันหนึงพอหันไปด้านนู้นแล้วก็หันกลับมานะทุกคนนะโอเคเราได้2อันแล้วครับทุกคนครับ ต่อไปนะทุกคนนะต่อไป โหลดโมเดลขึ้นมาก่อนครับทุกคนครับ พอหันไปแล้วนะทุกคนนะหันไปแล้ว เราจะให้เขา ชักปืนออกมายิงครับทุกคนครับ โดยการที่ลบ keyframe ออกให้หมดก่อนทุกคน แบบนี้นะครับทุกคนครับ แล้วก็ปรับมือไปที่โมเดลนะครับทุกคนครับปรับมือ มือหนึ่งนะครับทุกคนครับทำการ หมุนขึ้น นะทุกคนนะหมุนนะครับเราต้องหมุนขึ้น เพื่อให้เขาหันมือไปตีนะครับทุกคนครับ ด้านนี้นะครับหมุนด้านนี้แบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็ปรับ ขนาดด้วยนะครับทุกคนครับ เลื่อนมันให้ตรงๆครับทุกคนครับเลื่อนมันให้ตรงๆแบบนี้ครับ ดึงออกมานิดนึงครับ แบบนี้นะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วนะครับโมเดลนี้จะมีถือปืนด้วย <laughs> ถือปืนด้วยแล้วก็เพิ่มเข้าไปครับทุกคนครับกันนะทุกคนนะ นี่อันนี้ก็คือปืนที่เราสร้างมาครับทุกคนครับจึ๊บเขาให้นะทุกคนนะก็ การขยับออกมาหน่อยครับ แล้วก็ ทำไมมันขยับแล้วมัน คนละมุมกับเราเลยเนาะ แบบนี้ครับทุกคนครับ ไปด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ แล้วก็จิ๊บ เนี่ยเหมือนถือปืนไหม เหมือนถือปืนนะมือปืนได้บาแล้วครับเนี่ยเหมือนถือปืนเลยครับทุกคนครับ <laughs> มันพอมันทำจริงแล้วมันดูน่าโหดน่ากลัวจังเลย มาแล้วก็เปลี่ยนหัวครับทุกคนครับเปลี่ยนหัวเป็นหัวตัวสุดท้ายครับที่ ตาเรืองแสงนะทุกคนนะ นี่ครับเป็นหัวตาเรืองแสงครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ปากเข้าไปครับอย่าลืมครับทุกคนครับตรงนี้ก็ใส่ปากเข้าไปครับ MOUNT นะครับเมาส์นะครับทุกคนครับ ชิปก็ให้นะทุกคนนะเมาส์เราจำได้ครับไปที่ โมเดลพารามิเตอร์นะทุกคนนะอันนี้25นะครับอันนี้อีก25ครับลบ25เหมือนกันครับลบ25นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันเราก็ใส่เข้าไปครับทุกคนครับเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ เพิ่มเมาส์นะครับทุกคนครับจิ๊บเข้าให้นะทุกคนนะจาก0นะครับพอลงมาตรงนี้ครับ ลบมาครับลบ5ก็พอนะทุกคนนะ ปากกว้างจริงๆเลยเธอเนี่ยลบ9ก็ได้ครับทุกคนครับให้มันอ้ากว้างกว่าเดิมลบ8ดีกว่า แล้วอันนี้นะครับทุกคนครับ ก็ใส่เข้าไปอีกครับก็กลับมาเป็น0ครับงับปากเหมือนเดิมนะทุกคนนะแบบนี้นะครับทุกคนครับ โมเดล5นะครับทุกคนครับโมเดล5สร้างออกมานะครับ โมเดล5จะหน้าตาแบบนี้ครับทุกคนครับ ตาไม่เรืองแสงเหรอ ตาไม่เรืองแสงเลยครับทุกคนครับตาดันแบบกลายเป็นกระจกมองทะลุครับ พอทำเป็นโมเดลหัวออกมาแล้วทำไมหัวมันแบบ มันกลายเป็นกระจกทะลุอย่างนี้ทุกคน ใช้ไม่ได้เลยอาจจะต้องแบบปั้นโมเดลหัวออกมาก่อนสร้างโมเดลหัวหลอกๆก่อนนะครับทุกคนครับลองดูนะทุกคนนะ Custom Model นะครับ Confirm นะครับ ใส่หัวเข้าไปนะทุกคนนะ จึ๊บ confirm นะครับทุกคนครับ เลื่อนลงมาวางนะครับแบบนี้นะครับทุกคนครับ กลางๆหน่อยนะครับ กดสร้างขึ้นมานะบล็อกต่อ head 1นะครับ มันกลายเป็นกระจกมองทะลุอ่ะ อันนี้ก็เป็นแสงไฟไม่ใช่เหรอทำไมมันตอนนี้มันทำกระจกแสงไฟแล้วมันกลายเป็นแบบนี้วะเนี่ยลองปรับแสงขึ้นไปหน่อยทุกคนให้มันเป็นกลางคืนหน่อยครับ เนี่ย อันนี้คือแสงไฟใช่ไหมไม่ใช่กระจกเฉยๆนะ แสงไฟนะครับทุกคนครับแสงไฟนะครับ มาดูตุ๊กตาเราหน่อยสิ ที่ใช้ไม่ได้นะครับ มันก็ดูเรืองแสงอยู่นะ มันก็ดูเรืองแสงอยู่นะแต่มันไม่ดูน่ากลัวเท่าไหร่เลยอะ เนาะ มันดันดูพอมาดูใกล้ๆมันดันแบบเหมือนกระจกแล้วมองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยสิ คน มันอาจจะด้วยความใสและความเรืองแสงนะครับทุกคนครับมันเลยกลายเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ มันไม่ดูน่ากลัวครับเราเปลี่ยนลูกตาใหม่ทุกคนตานี้ใช้ไม่ได้ตานี้ใช้ไม่ได้ ถ้ามันอาจจะเป็นที่ไฟมันทะลุได้ทุกคนถ้าอย่างนั้นพี่เอาเห็ดใส่ได้ไหม ลองถ้าเป็นเห็ดล่ะเห็ดเรืองแสงอ่ะ มันอาจจะไม่ทะลุก็ได้หรือเปล่า เราเปลี่ยนเป็นเห็ดเรืองแสงแทนนะครับทุกคนครับเราเปลี่ยนเป็นเห็ดเรืองแสงแทน แล้วก็คราฟออกมาใหม่ครับทุกคนครับเฮด2แล้วทุกคนนะ คราวนี้สีมันจะเป็นสีเข้มจะไม่เป็นสีทะลุเป็นกระจกแล้วทุกคนพี่บอกเลย มันจะต้องดูดีกว่าเดิมนะครับมันจะต้องดูดีกว่าเดิม มาที่ตรงนี้นะครับทุกคนครับทุบไอ้นี่ก่อนครับตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช้แล้วนะทุกคนนะลบก่อนครับ อันนี้คือดอ5นะครับดอ5ลบทิ้งนะครับ แล้วก็ create ออกมาใหม่นะทุกคนนะ เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ปึ๊บเข้าให้นะครับ modify unit นะทุกคนนะเลือกนะครับเป็นหัวใหม่นะครับเนี่ยสีมันจะเข้มกว่านะทุกคนนะแบบนี้ครับดูมีความแดงมากกว่านะทุกคนนะแล้วก็กลางคืนมันน่าจะเรืองแสงได้ด้วยนะครับ บล็อกดอ5นะครับทุกคนครับ วางลงไปนะครับทุกคนครับ เนี่ยดูครับทุกคนครับถือว่าโอเคนะอันนี้โอเคกว่าเมื่อกี้ครับที่มันมองทะลุได้นะครับแต่ว่ามันจะเรืองแสงหรือเปล่าเราต้องทดสอบในการ ทำให้เป็นกลางคืนนะครับทุกคนครับ รอ2รอ3รอ4และรอ5นะครับ <laughs> เนี่ยทุกคนโอ้กลางคืนใช้ได้โอ้ใช้บล็อกเห็ดดีกว่านะทุกคนนะใช้บล็อกสปอร์เห็ดดีกว่าใช้บล็อกไอหลอดไฟกระจกนะทุกคนนะ นี่พี่ไม่น่าไปปลดล็อกมาเลยเนี่ยทุกคนดูดิ ใช้ได้ดีกว่านะครับเนี่ยดูเรืองแสงแล้วน่ากลัวจัดๆโอ้โห ทุกคนโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอ้โห มาถือว่าเยี่ยมครับทุกคนครับเท่ากับว่าตอนนี้เรามีหุ่นแบบ4ตัวครับเอามาวางเรียงกันได้แบบ สวยงามเลยนะทุกคนนะ วางเรียงกันได้สวยงามเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นการเอาไปใส่ในแผนที่แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่ ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า